สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆสวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมครับ เราก็มายามขายครับ สองเซนครึ่งครับ นี่จะพอได้ปิ้งไหมเอ่ย ฉันตื่นตั้งแต่ตีสาม ตื่นมาเพื่อยามเบ็ดยามมอง หากินเพื่อปากเพื่อท้องใส่เบ็ดยามมองหลายๆกะขายน้ำเน่ อ่ามีตัวอยู่ครับมีตัวอยู่ครับพอได้ปิ้งพอได้ปิ้ง นี่ ปลา กระแตบครับนี่เป็นปลากระตัก กระตักน้ำจืดครับ อ้าวเล่นงานโดนสะโดเล่นงานอีกแล้วบ่ ตัวนี้เป็นปลาซิวครับ ปลาซิว ปลาซิวใหญ่ อ๋อจะเป็นปลากระตึกนะเฮ้ยปลากระตึกปลากระตักนะครับ อันนี้เขา ท้องถิ่นก็คือเรียกว่าปลากระแตบนะครับ ปิ้งอร่อยครับ ไม่ขม มาแล้วครับ พอมีตัวอยู่ครับน่าจะพอได้ปิ้งนะ นี่ เป็นปลากระตักน้ำจืด ปิ้งอร่อยครับปลาชนิดนี้ พอได้ปิ้งอยู่ครับมีตัวอยู่ วันนี้เราย้ายไม้มาอีกที่หนึ่งครับ เป็น ของหมู่บ้านริมไม้นะครับเรียกว่าวังบักเซลครับ พอมีตัวครับ ตัวนี้เรียกว่าปลาขาวนาครับ จะเป็นปลากระแตบนะครับส่วนใหญ่ มาวันนี้ นี่จะเป็นปลากระแตบนะครับ พอมีตัวอยู่ครับ น่าจะพอได้ปิ้งอยู่ พอมีตัวครับพอมีตัว ต้องค่อยๆครับเดี๋ยวดูด ตัวที่ยังไม่เกี่ยวเนี่ยดูดไปก็มีครับ ตัวที่ยังไม่เกี่ยว มีแต่ปลากระแตบทั้งนั้นเลย พอได้ปิ้งอยู่ครับน่ามีตัวอยู่ พอมีตัวครับ เป็นไข่สองเซนครึ่งครับ เราไม่เอาไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ไม่ค่อยถูก หาปลาถูกยากครับ แต่ไข่ตาใหญ่ ภาษาท้องถิ่นก็เรียกว่ามองกันนะครับ มองใหญ่ไม่ถูก หาตัวยาก เราเอาตัวเล็กครับ นี่พอได้ปิ้งอยู่ครับ เป็นปลา วังนี้เขาเรียกว่าวังบักเซลนะครับ น้ำลึกมากสามเมตร เป็นลำห้วยที่ไหลผ่านหมู่บ้านนะครับแต่ว่า รัฐบาลมาขุดลอกให้ น้ำค่อนข้างลึกครับ ปลากายก็เยอะครับ มีตัวใหญ่ แต่ปลากายไม่ได้กินมันหรอกฉลาดมาก ปลากระแตบ ค่อนข้างมีกลิ่นนิดนึงครับแต่ว่ามันก็ปิ้งอร่อย นั่นไง พอได้ปิ้งอยู่ครับนี่ ขอบคุณที่รับชมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับผม นี่ พอได้พอมีตัวอยู่ครับ นะ ถูกแม้กระทั่งหอย <laughs> เอามาแถบนี้ไม่ค่อยมีละ เราก็ใส่ไว้ สามหัวครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม พอมีตัวอยู่ครับ มีตัวอ้วนเนี่ย อันนี้ปลาซิวครับ ปลาซิวใหญ่เรียกว่าปลาซิวอ้าว มันยังไม่เกี่ยว อึ๊บ วันนี้รู้สึกเพลียๆครับ ก็เลยมากู้ สายๆหน่อย ปกติจะกู้ตีสี่ตีห้ามากู้แล้วครับ วันนี้รู้สึกเหนื่อยๆก็เลยมากู้ช้า พอมีตัวนะครับ ปลากระตักน้ำจืดซะส่วนใหญ่ นี่ วันนี้ติดค่อนข้างเยอะครับ ไม่เหมือนทุกวันเลย โอ้โห ขาว ยังกระดอกนิ้วนะครับ เนี่ยให้ชมให้ชม นี่ ดูสิครับ ดูครับดูครับ เยอะเลยวันนี้ ดูครับ เยอะเลย ฮ่า <laughs> ลุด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 มันยังไม่เกี่ยว โอ้โห ดูครับดูครับ ขอบคุณที่รับชม กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้มีตัวค่อนข้างเยอะเลย เยอะมากครับ วันนี้ได้เยอะอยู่ ขอบคุณที่รับชมนะครับ